สวัสดีครับ ผมทศพรเปล่งมณีพันธ์หรือแบงค์นะครับ อยู่แผนก Engineering and Production ทำงานมาแล้วนะครับ สาม ปี สอง เดือน ผลงานโดดเด่น ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือการออกแบบ Tool Inline Inspection ที่มีชื่อว่า Octopus Multi Channel สาเหตุที่ตั้งชื่อว่า Octopus ก็คือเราพยายามจะยกขาเซ็นเซอร์ขึ้นไปให้ใกล้ๆกับผนังของท่อให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้น เราจึงตั้งชื่อมันว่า Octopus นะครับ สำหรับโปรเจกต์นี้เราทุ่มเทเป็นอย่างยิ่งในการ test ในการออกแบบในการประกอบนะครับ ซึ่งใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือน ผมต้องขอขอบพระคุณคณะผู้บริหารเป็นอย่างยิ่งที่เล็งเห็นผลงานจุดนี้ของผม และต้องขอขอบพระคุณเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมทีมทุกๆท่านที่ช่วยกัน สร้างสรรค์โปรเจกต์นี้ขึ้นมา ผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัล Outstanding Award ชโย!